ฟาร์มสนุก Channel สวัสดีค่ะ ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึงแล้วนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว ทุกคนเคยเกี่ยวข้าวไหมคะ นี่คือเป็นแปลงข้าวนะคะ ที่ก้าวปลูกเองครั้งแรกในชีวิตนะคะ นี่นี่นี่หว่านเองกับมือเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยต้นข้าวโตมานี่สวยงามมาก แต่ล่าสุดกลายเป็นนาผสมผสานค่ะ <laughs> ระหว่างผักบุ้งนะคะ แล้วก็เลี้ยงปลาไปด้วย เพราะว่าก่อนจะเก็บเกี่ยวประมาณสักเกือบเดือนหนึ่งนะคะ ทุกคนพายุเข้าค่ะ แล้วก็ต้นข้าวนี่คือแบบโอ้โหล้มระเนระนาดนะคะ น้ำก็ไม่ลดสักทีนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสูบไม่ต้องปั๊มออกแล้วค่ะ ลุยน้ำเลยค่ะ เอาฮานะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเกี่ยวข้าวนะคะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู อินทรีย์ซุปเปอร์อินทรีย์นะ เม็ดข้าวก็ถือว่าสวย แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเออสวยงามมากมายนะคะ ก็ถ้าเต็มสิบนี้ก็ให้สักกี่คะแนนดีล่ะ ก็สักประมาณเอาสักหกคะแนนเจ็ดคะแนนแล้วกันเนาะนะเพราะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอีกเอ่ออีกแปลงหนึ่งอะค่ะ มันสวยกว่านี้นะคะ แปลงนี้ก็คือเป็นนาหวานนะคะ หวานแห้ง แต่พักหลังมา <laughs> ฝนตกไม่หยุดนะคะ แล้วก็มันเป็นพื้นที่รับน้ำด้วยค่ะตรงเนี้ย ดูนะคะ ชาวนาอะไร เอ้ย ดูสิคะ เดี๋ยวเราก็จะพายเรือเก็บกันเลยนะคะทุกคน พี่น้อง นะ โอ้โห
ว่าไงอยากเกี่ยวไปครับ ว่าไงก็รู้สึกพอเจ้าของ เฮ้ย ต่างได้กิน
<laughs>
แล้วมันห้าปีเนี่ย
เออเออเออ
เอาคนน้อยไปปล่อยทะเลนะครับ
ว่ายัง อืมอืม
อ่ะเกี่ยวเลย
นี่นี่จับผมไล่สิ เอาตัวเอาอันนี้สำหรับเลย
เรือจะว่า
นี่นี่ เรียบร้อยเลย โอ้แล้วมันส่งเลยของ
อืม อืมได้แล้ว ว่างว่าง
มันอยู่ในน้ำเลยกันเนาะ
เอาไปแล้ว
ระวังมันบาดมือตัวเอง
เดี๋ยวปีนี้ต่ำเที่ยวเลย
ทำไมได้
เฮ้ย มันว่าเหยียบผู้คนเคยมันอยู่ไหม เฮ้ย
อ่ะยิ้มหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนมาอย่างนี้ดิเค้ก
เฮ้ยวันเกี่ยวข้อง
โอนไม่ได้
เออเออเออ
ได้แล้ว
อ่ะมองกล้องดีๆแล้วก็ยิ้มนะ เค้ก เค้ก
ส่งเรือดำน้ำมาช่วยด่วน
อะไรนะ
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำทำไม
ติด
ให้ส่งเรือดำน้ำมาช่วยด่วนเหรอ
ใช่ เรือดำน้ำ
มันสิผ้าปิ่นเด้ส่งตัวดีปันใดน่ะ
เอาละค่ะ และการเก็บเกี่ยววันนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นกิจกรรมในครอบครัวนะคะ ตายายนะคะ หลาน แล้วก็มีน้องชายอีกคนนึงนะคะ ส่วนก้านั้นเหรอ
นรกตกนรกเขาว่า
<laughs> ก็ ตัดไปได้สามกรัมค่ะทุกคน
นรกเหรอพ่อ
นะ
นามีน้ำด้วย
โอ้โห นี่อยากจะบอกผักบุ้งนี่เยอะมาก อ่ะ ข้างบนนะคะ แปลงข้างบนเนี่ย ทุกๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ ก็ เอ่อ ไม่มีน้ำนะคะ มีน้ำขังแค่ในแปลงนี้แหละ แล้วก็ที่เห็นหญ้ารกๆ หลายคนบอกทำไมไม่ตัดหญ้าเลยนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ไม่ตัดนะคะ เรา เราเอาไว้ให้ลูกน้องเรามาเดินกินนะคะ น้องควายของเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตกนรกค่ะทุกคน <laughs> รกจริงๆนะคะ มาค่ะ อื้อหือ เป็นชาวนาปีแรกปีนี้ตกนรกเลยนะคะ ปกติเป็นชาวสวนนะคะ หลังจากออกจากงานประจำนี่เราเป็นทุกชาวนะคะ เป็นชาวบ้าน <laughs> ชาวสวนชาวนาชาวเน็ตนะคะ เนี่ยค่ะ ล่าสุดเราเป็นชาวนา อันนี้สี่ในสี่เหลี่ยมช่องนี้เราปลูกเองเลยนะคะทุกคน ดู โอ้โห ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องเร่งนะคะ แปลงนี้คือเราไม่ต้องใช้รถเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ค่ะ แรงงานคนเลยค่ะ ก็ตามที่เห็นค่ะ ชิวๆ ช้าๆ ค่อยๆ เกาะเกี่ยวไปทีละอันนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าห้าวันจะเสร็จหรือเปล่าทุกคน <laughs> ถ้าเกิดว่าว่างนะคะ อยากจะลองลุยน้ำลุยโคลนดูบ้างก็เรียนเชิญนะคะ มาช่วยเหลือลงแขกกันได้ ถามว่าเป็นอย่างนี้ทั้ง ทั้งหมด ทั้ง สิบห้า ไร่เลยไหมก็ไม่นะคะ ก็ดีๆก็มีนะคะ เป็นแค่ช่องนี้แหละค่ะ ที่มัน เอ่อ เป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ นี่ มีหน้าพ่อบอกว่าเป็นชาวนามันลำบาก ลำบากจริงๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามองว่าเป็นเรื่องสนุกค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ทำอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะ นานๆทีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตค่ะ มองให้มันตลกนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็เออนะ ยิ้มไว้ก่อน ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ เอาไปโม้กับคนอื่นเขาได้นะ แรกๆนี่ตื่นเต้น <laughs> พอทำไปสักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เริ่มจะเออเมื่อไหร่จะเสร็จ นี่ค่ะ แล้วก็ปกติเนี่ยเขาเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็จะวาง วางลงไปตรงพื้นในนาข้าวเลยนะคะ แล้วก็ค่อยมาเก็บทีหลัง แต่ตอนนี้คือวางไม่ได้นะ มันมีน้ำ เราก็ต้องลากขึ้นมาวางไว้ข้างบนอย่างนี้นะคะ เอามาตากไว้ด้วย ทำไมต้องตากข้าวนะคะ ก็เพื่อว่าจะให้มันแห้งนะคะ ให้ไม่มีความชื้น แล้วข้าวก็จะไม่เป็นเชื้อราไม่อับนะคะ นี่ ก็เก็บไว้ทานได้ตลอดปีค่ะทุกคน ลองทำนาดูบ้างนะคะ ก็สนุกดีนะคะ ปีจริงๆแล้วปีแรกที่เราทำนาเองกับมือเนี่ย โอ้ย อุ้ยขออภัยค่ะทุกคน ค่อนข้างจะไม่สบายนิดนึง <laughs> เราก็ เอ่อ ทำนาในท่อซีเมนต์นะคะ ยี่สิบ ท่อนะ ก็รู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจมาก แต่เราจะทำแบบนั้นทำไมในเมื่อเราก็มีแปลงนาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเออ ขอพ่อไว้ช่องนึงนะ ว่าช่องนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูขอทำเอง ขอหว่านเองนะ แต่ไถเองคงไม่มีปัญญานะ ก็ เอ่อ พ่อไถนะคะ เนี่ยค่ะ จนถึงฤดูเก็บเกี่ยวจนได้ค่ะ ได้เก็บเกี่ยวพร้อมๆกับแปลงอื่นนะคะ แล้วก็ดีใจมาก เป็นต้นข้าวจากแรงของเรานะคะ เนี่ยจริงๆแล้วตอนปลูกเนี่ยทำเป็นแถวดีมากนะ แต่ล่าสุดคือได้รับน้ำตลอดเวลาเลยนะแปลงนี้เนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่า เออ ต้นข้าวไม่งามเท่าที่ควรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นการทดลองนะคะ แต่ทดลองแต่ได้ ผล เออ ก็คือได้ต้นข้าวจริงๆ ได้เมล็ดข้าวจริงๆนะคะ โอ้ย ต้องขออภัยทุกคนนะคะ คือแบบ <laughs> พยายามแล้วนะ พยายามจะไม่ซีด โอเคค่ะทุกคน ในนานะคะ ในเมื่อมันมีน้ำอะเนาะ แล้วมันก็อยู่ใกล้สระที่เลี้ยงปลาไง ปลามันก็เออขึ้นมา นอกจากมีปลา มีข้าว แล้วก็มีผักด้วยนะคะทุกคน ผสมผสาน มีผักบุ้งด้วย ดู รกขนาดไหน ไอ้ผักบุ้งเนี่ยมันไปไวมากนะคะ มันเลื้อยพันแล้วก็ เอ่อ เจริญเติบโตไวมาก โอเคค่ะทุกคน ถ้าทุกคนเห็นใจนะคะ อยากจะมาช่วยก็เรียนเชิญได้นะคะ ขอบคุณแล้วกันค่ะ ทุกเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถึงกับเป็นหวัดเลยนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับนาแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ